คำเตือน นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
หญิงชายใดฝันว่าได้จับนก หรือได้นกทั้งกรงเข้ามาไว้ในบ้าน ทายว่าท่านจะได้ลาภสัตว์สี่เท้า สัตว์สองเท้า หรือท่านจะได้รับโชคจากหน้าที่การงาน ผู้ชายที่ฝันถึงนกนางนวล ทายว่าท่านจะได้ภรรยาที่ดี มีคุณสมบัติ ถ้าเป็นชายที่มีครอบครัวแล้ว ท่านจะได้บุตรหญิงน่ารัก ถ้าเป็นหญิงที่ฝัน ทายว่าท่านจะได้สามีที่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกัน ท่านใดที่ฝันถึงนกเขา ถือว่าเป็นมิตรที่ดี ท่านจะได้รับความสุขภายในครอบครัว และถ้าฝันว่านกเขาบินเข้ามาจิกกินอาหารและน้ำในบ้าน ท่านจะประสบความสำเร็จในกิจการ การงานหรือการค้าต่างๆ เป็นอย่างดี ท่านใดที่ฝันเห็นนกแก้ว ทายว่าความลับของท่านจะถูกเปิดเผย หรือถูกคนนินทากล่าวร้าย ท่านใดที่ฝันถึงนกกระจาบ หรือนกเล็กๆ ทายว่าจะเป็นลางที่ดี ท่านจะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ติดต่อกันไปเรื่อยๆ ส่วนท่านที่ฝันเห็นนกยูง ถ้าเป็นสตรี ผู้ฝันจะได้พบเนื้อคู่สูงศักดิ์ หรือถ้าเป็นหญิงที่มีครอบครัวแล้ว จะได้รับยศ เพราะสามีหรือหน้าที่การงาน ถ้าผู้ชายฝัน ท่านจะได้ทั้งภรรยาและคนใช้ที่จงรักภักดี ท่านจะมีความสุข ฝันเห็นนกเค้าแมวหรือนกฮูก ทายว่าท่านจะได้รับข่าวร้าย หรือมิฉะนั้นครอบครัวจะแตกร้าว ถ้าฝันในระหว่างที่ท่านกำลังจะเดินทาง ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ